สวัสดีครับมื้อนี้ก็เป็นเมนูเร่งด่วนนะครับง่ายๆนะครับ หิวข้าวครับผมนี่ก็เป็นเครื่องในไก่ครับที่ล้างทำความสะอาดด้วยแป้งหรือเกลือนะครับอ่าแล้วก็มาหั่นชิ้นตามชอบนะครับตามด้วยพริกแห้งตะไคร้ซอยหอมแดงนะครับแล้วก็ข่านะครับเดี๋ยวเราจะเอาพริกแห้งตะไคร้ซอยหอมแดงไปโขลกนะครับผมผักที่ใส่ก็สิมีดอกผักกวางตุ้งนะครับแล้วก็ผักชีลาวต้นหอมนิดหน่อยครับแล้วก็ลูกโดดนะครับอ่าแล้วก็มะเขือเปราะ หั่นเป็นชิ้นตามชอบเลยนะครับผมมาครับเดี๋ยวเราไปตำเครื่องแล้วก็จะมาอ่อมกันเลยนะครับผม ใส่เครื่องที่เราตำลงไปครับข่าตะไคร้ พริกแห้งนะครับอ่าใส่ลงไปครับแล้วก็เครื่องในไก่ของเราเนี่ยครับรวนครับรวนให้มันหอมให้มัน ตึงสุกสักประมาณห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับอ่าเราก็คั่วไปครับพอหอมเริ่มได้ที่เริ่มจามแล้วนะครับ เราก็สิตามด้วยน้ำล้างครกนะครับอ่าขาดบ่ได้ครับน้ำล้างครกนี่เขาว่าคันบ่ใส่มันบ่แซ่บมันแม่นความเพิ่นว่าอีหลีบ่พี่น้อง ตามด้วยนี่ครับข่าซอยนะครับแล้วก็ใบบักกูดฉีกครับผมอ่าฉีกให้มันหอมนะครับปรุงรสเลยครับผงนัวครับใส่หลายก็แซ่บหลายเพิ่นว่าอ่าตามด้วยผงปรุงรสครับให้มันมีความนัวกลมกล่อมนะครับแล้วก็น้ำปลานะครับอ่าสุดท้ายแล้วก็คือพระเอกของเรานะครับน้ำปลาแดกนะครับผมก็จะต้มจนน้ำมันเดือดเครื่องในไก่มันสุกหมดแล้วครับก็จะเคี่ยวน้ำซุปไปนำนะครับพอเดือดแล้วนะครับอ่าเครื่องในไก่เราก็สุกแล้วล่ะแต่ว่าผมก็สิมาชิมรสชาติว่าขาดอิหยังเราก็เติมแต่งไปนะครับขาดเค็มขาดปลาแดกอิหยังก็ว่ากันไปครับแล้วแต่เราชอบนะครับว่าสิใส่อิหยังลงไปนะครับผมก็จะเคี่ยวน้ำซุปให้มันเข้มข้นไปจักหน่อยนะครับพอเคี่ยวได้ที่แล้วก็จะตามด้วยมะเขือเปราะนะครับเพราะว่ามะเขือเปราะนี่มันเป็นผักที่สุกยากนะครับใส่ไปก่อนหมู่เลย อ่าใส่ไปสักระยะหนึ่งครับให้มันสุกได้ที่จักหน่อยหนึ่งนะครับหลังจากมะเขือเปราะเราได้ที่แล้วเราก็จะตามด้วยผักต่างๆที่เราเตรียมไว้นะครับไผมีผักอื่นมักอย่างอื่นก็ใส่ได้นะครับผมตามใจชอบเลยนะครับผมแต่ผักชีลาวขาดบ่ได้ครับคันขาดเขาสิเอิ้นว่าบ่แม่นอ่อมนะครับ อ่าใส่ไปครับ ผักชีลาวต้นหอมครับมีนิดหน่อยครับก็บ่เป็นหยังครับบ่ได้มีผักชีลาวนะครับตามด้วยลูกโดดครับผม อ่าเพิ่มสีสันเพิ่มความจวดจ้าดปีกนะครับตามด้วยข้าวคั่วครับหลายคนก็ทักผมเลยอ่อมเป็นหยังคือบ่มักใส่ข้าวคั่วปกติผมก็เป็นคนบ่ค่อยมักข้าวคั่วปานใดนะครับแต่ว่าก็ใส่ก็กินได้ครับผมอ่าใส่ไปแล้วก็โคเล่ให้มันสุกให้ผักมันสลดนะครับก็ตอนนี้ก็หอมครับหน้าตาก็ได้ประมาณนี้นะครับเสิร์ฟครับผมหอมๆเลยครับบาดนี้สดร้อนๆกินกับข้าวเหนียวนะครับอื้อหือกัดลูกโดดไปนำนี่แซ่บแน่นอนซวงแน่นอนครับจากเบิ่งบอลมาแห้งๆนะครับผม เทน้ำลงไปครับเราก็จะได้ อ่อมเครื่องในไก่แบบแซ่บๆนะครับผมมาซิมเบิง
หน้าตาเพิ่งฟื้นครับเชียร์บอลครับเมื่อคืนครับหนักไปหน่อยครับผม นี่ครับ แกงอ่อมหรือว่าอ่อมหรือว่าแกงก็เอิ้นกันไปครับ ผมมักมีน้ำคลุกคลิกให้สดสักหน่อยนะครับหอมๆอืม นัว เข้มข้นรสจัด